กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเวนอมกดทรงพลังได้เกิดแล้วนะครับในซีซั่นห้า week ที่สามนะครับแปลงจาก เอส เอส อาร์ สีม่วงเป็น ยู อาร์ สีทองนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพามาดูกันว่า skill เขาเก่งขึ้นประมาณไหน นะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องขอขอบคุณคุณสีนีน่าราชคมแล้วก็คุณกันนี่วิกตอรี่วิงนะครับเป็นสมาชิกของเราครบสามเดือนแล้วนะครับทั้งสองท่านนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับยังไงถ้าเกิดอยากสมัคร Membership ของเรานะครับได้รับอีโมจิน่ารักน่ารักนะครับก็สามารถสมัครกันได้เลยสำหรับซีซั่นห้าใน week ที่สามนะครับเวนอมจาก เอส เอส อาร์ สามารถแปลงเป็น ยู อาร์ ได้ที่เรียบร้อยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมทำภารกิจส่วนตัวนะครับเพื่อนๆจะได้เหรียญเข็มกลัด ยู อาร์ เป็นเจ้าของฟรีๆไปเลยหนึ่งชิ้นนะครับในซีซั่นห้านะครับก็คือ เก็บคิตตันโกได้ครบ ห้าร้อยเค นะครับอย่างที่ผมเคยทำในคลิปก่อนๆนะครับจริงๆใน เลเวลนี้เนี่ยควรจะสำเร็จตั้งแต่ประมาณ week ที่สองแล้วนะครับก็สามารถได้เข็มกลัด ยู อาร์ มาเป็นที่เรียบร้อย เงื่อนไขของการเปลี่ยนอาชีพนะครับก็คืออยู่ในซีซั่นห้าแล้วก็
ฉันเกิดที่ถนนแห่งนี้
เจ้าเวนอมกดทรงพลังของเราเนี่ยมันจะมี boost การแข่งขันด้วยคือทำ damage ต่อ monster เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในซีซั่นห้านะครับแล้วก็เพื่อนๆควรจะทำให้เป็นห้าดาวก่อนนะครับสำหรับเวนอม
ฉันเกิดที่ถนนแห่งนี้
เป็นฮีโร่ขีปนาวุธนะครับมาดู skill ดั้งเดิมของเขากันก่อนเพื่อน คือ skill ที่หนึ่งนะครับกระสุนพลังงานสร้าง damage พลังงานของพลังโจมตีแก่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง นะครับ ก็จะเป็นการยิงแบบต่อเนื่องแค่นั้นเองเพื่อนๆเบาจัดแล้วก็ธรรมดาธรรมดานะครับเพราะว่ายังเป็น เอส เอส อาร์ อยู่เพื่อนๆ ถัดมา skill ที่สองโจมตีแถวแนวหน้าก่อนสองหน่วย แล้วก็ทำให้เป้าหมายติดพิษด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆยิงไปติดพิษด้วย ติดพิษหมายความว่าจะลด damage เรื่อยๆเป็นวินาที นะครับถัดมา skill ที่สาม เพิ่มพลังโจมตีของตนเองนะครับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับค่า เอช พี พลังโจมตีพลังป้องกันตัวเองบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆมันก็จะบวกตามลำดับนะครับถ้าเราอัพ skill อัพอาชีพต่างๆแต่ว่ามันจะไม่เหมือนเหมือนเดิมนะเพื่อนๆคือเลื่อนยศฮีโร่ มาดู skill ของเขากันก่อนนะครับ skill ที่เด็ดเลยนะครับคือ skill หนึ่ง โจมตีหนึ่งหน่วยสร้าง damage พลังงานแล้วก็ทำสถานะกัดกร่อนด้วย กัดกร่อนหมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกๆหนึ่งวินะครับ จะสร้าง damage พลังงานเป็นเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆเยอะนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็นานไปเรื่อยๆนะครับ คือเหมือนกับติดพิษเลยเพื่อนๆคือยิงไปปุ๊บ ติดพิษติดพิษกัดก่อนกัดก่อนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ถัดมา skill ที่สองระเบิดกัดกร่อน โจมตีศัตรูสุ่มสามหน่วยนะครับ จาก skill ดั้งเดิมของเขาคือยิงศัตรูแนวหน้าสอง สองตัวถูกต้องไหมครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นการกัดกร่อนแล้ว มาดู skill สามเพื่อนๆ skill สามอันเนี้ย ถือว่าเรียกว่าทีเด็ดก็ไม่ผิดนะครับ คือขนาดต่อสู้เพิ่ม damage พลังงานที่ตนสร้างขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีมของตนเอง ที่มีการเลื่อนยศนะครับหนึ่งตัวจะเพิ่ม damage พลังงานที่ตนสร้าง เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันสูงสุดได้ห้าครั้ง หมายความว่ามันจะทับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้มันดียังไง ผมมองว่าเจ้าเวนอมเนี่ยควรจะเหมาะกับการทำทับสามทับสี่เพราะอะไร เพราะว่าเรามาซีซั่นห้าแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ว่าระหว่างซีซั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ว่ากันไปเพื่อนๆ มันจะมีการแปลงยศจาก เอส เอส อาร์ เป็น ยู อาร์ พวกฮีโร่พวกเนี้ยเรามักจะไม่ค่อยได้ใช้เป็นฮีโร่หลักในทัพหนึ่งทัพสอง แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ปั้นทัพสามนะครับ ก็สามารถเอาเจ้าเวนอมแล้วก็กรุ๊ปของเขาเนี่ย มาอยู่ด้วยกัน กรุ๊ปของเขาคืออะไร คือพวกเลื่อนฮีโร่เลื่อนยศจากสีม่วงเป็นสีทองนั่นแหละ เพราะว่ามันจะได้ buff ของเวนอมตรงนี้นะเพื่อนๆ คือสร้าง damage พลังงานเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมที่มีการเลื่อนยศ อ่าประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าการเลื่อนยศมีตัวไหนบ้างนะครับ มาดู skill สุดท้ายกันก่อน skill สุดท้าย Super Sense ค่า เอช พี พลังโจมตีป้องกันของตนเองบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown skill ลง อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย เงื่อนไขการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ก็คือเข้าซีซั่นห้า week ที่สาม แล้วก็มีเข็มกลัด ยู อาร์ ด้วย แล้วก็เจ้าเวนอมควรจะต้องเป็นสีม่วงห้าดาวด้วย นะครับ แล้วมาดูกันว่ากลุ่มของเขาคืออะไรบ้าง กลุ่มของเขาผมว่าตัวทีเด็ดเลยที่เอาทัพสามเข้าไปดูสู่ในทัพสามไม่ผิดนะเพื่อนๆคือ
ใครที่กล้ามาแหยมกับฉันจะต้องไปนอนในหลุม
สกาเลต สกาเลตสีทองมองว่าโหดสุดๆ แต่ผมไม่ได้อัพนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้เล่นทัพสามนะครับ ผมเล่นแค่หนึ่งกับสองก่อนนะครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่า งบประมาณยังไม่ค่อยเพียงพอสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เจ้าเมสันเพื่อนนี่
พันธมิตรที่ดีก็คือสหายดีๆนี่เอง
เมสันนะครับคือ มีการแปลงจาก เอส เอส อาร์ เป็น ยู อาร์ อีกตัวหนึ่ง
คุณดูไม่สบายเลย
ไวโอเลตนะครับ ก็เป็นการแปลงจาก เอส เอส อาร์ เป็น ยู อาร์ ส่วนอีกตัวหนึ่ง
อืม
คือซาร่า
ฉันพูดไม่ค่อยเก่งนะ
แปลงจาก เอส เอส อาร์ เป็น ยู อาร์ เช่นเดียวกัน ดังนั้นจะครบ ห้า ตัวพอดี นี่เพื่อนๆหนึ่งสกาเลตไวโอเลตเมสันแล้วก็ซาร่า พอมาตัวที่ห้าเพื่อนๆ
ฉันจะไม่มีวันลืมวันนั้นเลย
คือเจ้าเวนอม พอมันครบห้าตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ skill ของเขามันก็เลยทำมาให้เหมาะสมสุดๆ คือ skill ที่สามตรงนี้เพื่อนๆเลื่อนยศร่วมมือ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนตอนนี้ผมยังไม่ได้เลื่อนยศนะครับ เพราะว่า skill ผมตอนเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นสี่ดาวอยู่นะครับ ไว้ผมเป็นห้าดาวแล้วผมค่อยเลื่อนยศ อีก trick หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือ ไปเลื่อนยศวันพฤหัสก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็อัพ skill ให้ล้นไปเลยเพื่อน
ฉันจะไม่มีวันลืมวันนั้นเลย
แล้วก็เลื่อนยศ พอเลื่อนยศปุ๊บเพื่อนๆจะได้เศษกลับคืนมา แถมยังได้ เหรียญ skill กลับคืนมาด้วย ประมาณนี้นะครับ เจ้าเวนอม
ฉันคือแสงดาวผู้บัญชาการ
กดทรงพลัง สุดหล่อของเรา
ฉันจะไม่มีวันลืมวันนั้นเลย
นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งเป็นทัพขีปนาวุธด้วย แล้วก็โจมตีเป็น damage พลังงานด้วย นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่า แปด ปีนะครับเพื่อนๆ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เจน้ำการค้าเพื่อนๆ เติมเร็ว เติมไว โอนเข้าบัญชีบริษัท หายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ